สิบแปด ข้อเป็นคนกล้าด้วยกฎห้า วินาที หนึ่ง กล้าเริ่มต้นแม้ยังไม่พร้อม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุกจากที่นอนเปิดคอม แล้วเริ่มเลยความพร้อมมันจะมาตอนเราเริ่มลงมือ สอง กล้าปฏิเสธเมื่อมันไม่ใช่ ครั้งหนึ่งฉันกล้าพูดคำว่าขอโทษนะฉันไม่สะดวก ในวินาทีที่ใจเต้นแรงแต่โลกไม่พังเลยนะสบายใจขึ้นมากด้วย สาม กล้าพูดความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นที่ไม่ได้พูดแล้วมาเสียดาย สี่ กล้าชมคนอื่นก่อน ห้า วินาทีก็พิมพ์ว่าวันนี้คุณดูสดใสจังได้เลยง่ายๆแต่สร้างวันดีๆให้ใครบางคนได้ทั้งวัน ห้า กล้าโพสสิ่งที่เชื่อแม้กลัวคนไม่เข้าใจ เคยเขียนบทความยาวมากแล้วลังเลว่าจะโพสต์ดีไม่กดห้าวินาทีช่วยให้ฉันกดโพสต์ก่อนจะคิดเยอะแล้วผลคือมีคนทักมาขอบคุณที่เขียน หก กล้าขอโทษอย่างจริงใจ กดโทรหาในห้าวินาทีก่อนที่ สมองจะบอกว่าเอาไว้ก่อนเถอะ เจ็ด กล้าขอความช่วยเหลือ เราไม่จำเป็นต้องเก่งคนเดียว กล้าขอในจังหวะนั้นชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลย แปด กล้ารับโอกาสใหม่แม้จะกลัว เคยได้รับโอกาสไปพูดในงานใหญ่แล้วอยากจะปฏิเสธมากแต่กดรับในห้าวินาทีและมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เก้า กล้าทำในสิ่งที่รักแม้ไม่มีใครเข้าใจ แค่เริ่มเขียนวันละหนึ่งย่อหน้าเพราะกดห้าวินาที วันนี้กลายเป็นเพจที่มีคนติดตาม สิบ กล้าลองผิดลองถูก ห้าวินาทีอาจทำให้เราเผลอกดเริ่มในสิ่งที่เรา ไม่เคยคิดว่าทำได้แล้วกลายเป็นเก่งขึ้นแบบไม่รู้ตัว สิบเอ็ด กล้าถามในห้องประชุม อย่าเพิ่งรอคนอื่นพูดก่อน ถ้าคิดอะไรได้ให้ยกมือทันทีในห้าวิ สิบสอง กล้าหยุดพักเมื่อเหนื่อย กล้าพูดว่าวันนี้ขอพักนะก็สำคัญพอๆกับการกล้าลุย สิบสาม กล้าลงมือจัดระเบียบชีวิต ไม่ต้องรอถึงปีใหม่แค่ห้า วิ แรกของเช้าวันนี้ก็เปลี่ยนได้ สิบสี่ กล้าบอกลาในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เคยใช้ห้าวินาทีรวบรวมใจส่งข้อความสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นรู้สึกเหมือนได้ชีวิตกลับมา สิบห้า กล้าพูดคำว่าขอบคุณจากใจ บางครั้งเราเก็บไว้ในใจนานเกินไป กล้าพูดให้เขารู้ในวินาทีที่ยังทัน สิบหก กล้าก้าวออกจาก comfort zone ทุกความกล้าที่เริ่มต้นจากห้าวินาที คือจุดเริ่มของการเติบโตที่แท้จริง สิบเจ็ด กล้าลุกจากความล้มเหลว ล้มไม่เป็นไรแต่ในวินาทีที่ล้มถ้ากล้า นับถอยหลังแล้วลุกทันทีชีวิตจะไม่จมอยู่นาน สิบแปด กล้าเชื่อว่าเราเป็นคนกล้าได้ ไม่ต้องเกิดมาเก่งแค่กล้าเริ่ม ภายในห้าวินาทีแล้วค่อยๆเติบโตขึ้นทุกวัน